คือไปขโมยแม่มาใช้แหละ แม่บอกซื้อมาสองร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท แล้วก็แบบทำไมแม่หน้าขาววะ ก็เลยแบบซื้อมาตามเนี่ย ตอนแรกกูก็ไม่กล้าใช้หรอกแม่กลัวไม่ใช้กูก็ไม่กล้าใช้ แต่กูเห็นใน TikTok แบบ เออ รีวิวเยอะว่ะ ที่บ้านก็มีไหนกูเอามาลองสิ เอาเหี้ยเสือกดีจริงอะมึง ดูหน้ากูดี กูทาไปสิบกว่าวันเนี่ย หน้ากูดีมาก คือมันเลิศมาก กูก็เลยต้องมาบอกพวกมึงเนี่ย นี่นี่นี่นิสิตเซรั่มวิบวับจ้า อย่าลืมไปลองนะ
ตัวนี้ สองร้อยกว่าบาทซื้อมาทาขำๆจ้า แต่ว่าได้หน้าใหม่เฉยเลยเนี่ย เป็นคนหนึ่งที่โดนเจ้าเซรั่มตัวนี้ตกเหมือนกันมึง คือเขาใช้กันหน้าใสแตกแตนทั้งบ้านทั้งเมืองกูไปอยู่ไหนมางงตัวเองมาก สิวยุบลงฝ้ากระจางลงนะ และที่สำคัญนะ ให้ดูเนื้อเซรั่มเลย ทาไปเลย ทาเช้าทาเย็นไปเลยนะ ทาแล้วตีนกาตื้นขึ้นเลยนะ ตื้นขึ้นจริงด้วย ใครที่ยังไม่เคยใช้กำเงินไป สองร้อยกว่าบาท ซื้อมาใช้วันนี้อีก สิบสี่ วันมึงจะมั่นหน้าเชื่อกู